สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่องเห้ยไอ้หลิวนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมานั่งอ่านคอมเมนต์ในเพจของแคนดิเดตนายก <laughs> แคนดิเดตนายกจากพรรคส้มกันนะครับพรรคประชาชนตอนนี้แคนดิเดตเบอร์หนึ่งเขาก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ เหมือนกันเลยคือผมก็มีคอนเทนต์เดียวกับของตอนพรรคเพื่อไทย เพราะว่าเอ้ยสองพรรคนี้คะแนนเขาสูสีมากนะครับของ คุณยศนันท์วงศ์สวัสดิ์เนี่ยเรามีคลิปแล้วผมลงพร้อมกันเลยนะครับ ใครอยากดูคอมเมนต์ของฝั่งบ้านแดงก็ดูตรงนั้นได้ หรือรอบนี้ใครอยากลองดูบ้านส้มก็ดูที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจ Official ใน Facebook เลยนะครับเราจะเริ่มจากโพสต์ล่าสุดกันนะครับ โพสต์ล่าสุดเนี่ยนะครับ เปลี่ยนกระบี่วันนี้เพื่ออนาคตของลูกหลาน หลายคนสบประมาทว่าพรรคประชาชนไม่สามารถปักธงสสเขตในจังหวัดกระบี่ได้ นี่คือบทพิเศษสำคัญที่จะทำให้อนาคตของชาวกระบี่อยู่แบบเดิมหรือมีอนาคตใหม่ อยากได้อนาคตที่ดีกว่า อยากได้กระบี่ที่ดีกว่า อยากได้ประเทศที่ดีกว่า อย่ารอการเปลี่ยนแปลงจนลงมือทำด้วยตนเอง นี่ไม่ใช่เวลาลังเล เลือกทั้งคน เลือกทั้งพรรค สร้างรัฐบาลของประชาชนไปด้วยกัน 8 กุมภาพันธ์นี้ กาพรรคประชาชนทั้ง2ใบ เพื่อเข้าไปโหวตผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 กระบี่เหรอ ผม search หน่อยดีกว่า กระบี่อะไรนะ เลือกตั้งกระบี่2562เอ้ยไม่ใช่62566นะผมจะดูกระบี่รอบที่แล้วหน่อยว่าคะแนนมันเป็นยังไงนะ คะแนน อ๋อของกระบี่รอบที่แล้วเนี่ยภูมิใจไทยได้ หมดเลยเหรอ ว้าว นี่ภูมิใจไทยได้สสเขต3เลยนะ อ๋อไม่คาดการณ์เหรออ๋อไม่ใช่ดินี่นับคะแนนใช่ไหมใช่ไหมเหมือนผมอ่านแล้วเหมือนจะเป็นภูมิใจไทยได้เหรอโอ้ แต่ว่าเป็นถิ่นพี่น้ำเงินนะน่ะเอามาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะครับคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหไลค์ 8,000 เลยเหรอดูคอมเมนต์กดทั้งหมดดูนะครับนี่ ชึบชึบ นี่ครับลูกค้ายกเลิกงานเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เลือกคุณและหัวใจส้ม อะไรวะ อ๋ออันนี้คือเหมือนเขาว่าเขาขายของแล้วมีคนมาซื้อว่าอยู่สีส้มขออนุญาตผ่านครับพวกล้มเจ้าผมไม่ชอบเลยขออนุญาตในความไม่สอดอก็คือสะดวกด้วยค่ะโอ้คุณ <laughs> ผมมากล่าวหาว่าล้มเจ้าเนาะเขาไม่รู้จะล้มยังไงนะไม่เป็นไรนะครับดูปุ๊บแล้วก็มี16คอมเมนต์ตามมานะครับอันนี้ไม่ได้เป็นคอมเมนต์เชียร์นะไม่เหมือนเพื่อไทยนะตอนเพื่อไทยอ่ะผมอ่านเพื่อไทยก่อนเพื่อไทยนี่เปิดมาคอมเมนต์แรกคือคอมเมนต์เชียร์เลยส่งกำลังใจให้ค่ะระยะยาวอนาคตลูกเราต้องดีกว่าเดิมครับขอบคุณค่ะลูกค้าคนเดียวกับอนาคตของประเทศชาติขอส่งกำลังใจให้นะครับขอบคุณค่ะส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะปล่อยเขาไปค่ะคนแบบนี้เหลือไม่เยอะแล้วค่ะขอบคุณค่ะ มาให้กำลังใจค่ะครับขอบคุณค่ะแล้วก็ส่งหัวใจสีส้มกับเอ้ยก็นี้ก็ดูให้กำลังใจกันดีนะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ลงรูปไอน์สไตน์อะไรนะมีแต่คนบ้าๆเท่านั้นที่จะทำสิ่งเดิมซ้ำๆแต่กลับหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างถูกต้องนะครับที่เราอย่าไปกินข้าวร้านสลิมได้เลยนะคะไม่แยกแยะเลยนะคะสู้ต่อไปนะคะวันหนึ่งเขาจะรู้ความจริงที่น่าเจ็บปวดหมายถึงว่าเขากำลังจะบอกว่าเอ้ยไอคนที่บอกว่าพรรคส้มล้มเจ้าถ้าเขารู้ความจริงที่น่าเจ็บปวดแล้วเอ้ยถ้าเขารู้ความจริงเขาเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอวะเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอมาดูคอมเมนต์หน่อยลองคุณอับเท่าพิภพเนี่ยจะไม่319ได้ยังไงอ๋อหมายถึงว่าจำนวนเสียงสส319เลยเหรอเขาดู first comment หน่อยถ้าถึง319จริงผมจะเอารูปท่านสสอัดกรอบบูชากราบเช้ากราบเย็นเลยนะครับนี่คลิปนี้เป็น digital footprint sheet แล้วนะครับคุณยาในโดนแน่นะครับ399เลขสวยเลยครับสุดยอดครับ300ขึ้นแน่แตกทั่วทั้งประเทศนะครับ ลองลงมาไม่ได้ไปฟังแต่เพื่อนส่งรูปมาให้บอก complete แล้วขอบคุณนะคะที่เสียสละให้พวกเราด้อมส้มนะครับอ๋อคือฝากเพื่อนไปถ่ายนะมาค่ะชาวกระบี่และทุกๆจังหวัดทั่วประเทศได้เวลาเปลี่ยนแปลงประเทศก่อนที่จะไม่เหลืออะไรให้เปลี่ยนมาช่วยกันกาพรรคประชาชนทั้งสองใบให้ถล่มทลายให้สามารถตั้งรัฐบาลประชาชนเข้าไปบริหารประเทศได้ทันทีนี่ ต่อมาดีใจจังกระบี่แตกแล้วดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับจริงครับผมไปมาแล้วพี่เห็นด้วยกับผมไหมครับพื้นที่กระบี่ถ้าคนมาได้เท่านี้ถือว่าแตกแล้วนะคือคนใส่น้ำมันรถเองไม่ได้เกมมา300ถึง500คุณต้นคอมเมนต์ก็บอกเห็นด้วยค่ะเขาไม่เกณฑ์มาหรอกคนจะมาด้วยใจไม่ใช่เงิน300ถึง500บาทใช่คนเติมน้ำมันมากันเองผมก็ไปเองไม่มีใครมาเกณฑ์อ๋อโอ้ผมยังไม่ได้รู้รูปเลยคุณ เพื่อความแฟร์ตอนผมดูของคุณยศนันผมก็ไม่ดูตัวโพสต์นะอ่านในคอมเมนต์พอนะครับดีใจมากที่มากระบี่วันนี้นั่งฟังปลาใสด้วยส้ม3เสียงที่บ้านกาให้แน่นอนค่ะออกกำลังจะหมายถึงว่าทางบ้านเขามีแบบบุคลากร3คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะ3เสียงก็จะโหวตให้พูดดีมากค่ะพูดแต่นโยบายไม่โจมตีใครจริงหรือ มีเทาเราจัดการมีเท้งไม่มีเทา มาเปลี่ยนความคิดคนพังงาทีเถอะพังงาเคยมีรัฐมนตรีมีสส ครองตำแหน่งเป็น10 ปีแล้วมาดูพังงาสิ เพื่อนว่ามาไม่ไหลทางผ่านขี้แวะเยี่ยเพนีติดอยู่คำปลอบใจว่าพังงาเมืองสวยในหุบเขาแต่ความหมายคือในมงหรือไม่เจริญนั่นแหละอ๋ออันนี้คือเสียงจากหนึ่งในคนพังงามันไม่ใช่ทั้งเราไม่สามารถพูดแทนคนทั้งจังหวัดได้อยู่แล้วนะครับยินดีต้อนรับสู่กระบี่ครับผมแล้วก็ถ่ายคลิปมาเฮ้ยอันนี้เขามีเป็นคลิปเลยนะเมื่อกี้เขาก็มีเป็นภาพเปลี่ยนกระบี่เป็นสีส้มนะ แล้วก็ยากนี่ยากจริงหรือเปล่าช่วยกันนะคะโอ้โหโคตรเขาเรียกอะไรนะโคตร positive เลยว่ะถ้ามีเวลาเจออะไรแล้วแบบมีคนบอกว่ายากแน่แล้วแบบว่าเฮ้ยมาช่วยกันโอ้โหแม่งอะไรจะบวกขนาดนั้นนะขอให้ชนะเกินครึ่งจะได้เป็นนายกเสียทีส่งกำลังใจเราก็มีไหว้กรอบไหว้นะเข้าไปถ่ายรูปไม่ได้คนเยอะคนกระบี่ค่ะโหนี่ก็ถ่ายเป็นวิดีโอเหมือนกันนะอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงเลยกลัวอะไรที่มันเหมือนเดิมเถอะเอ้ยคำพูดนี้มาจากอาจารย์ต้นวิรยุทธ์การชูฉัตรนะครับผมไปดูชื่อ รายการอะไรวะจำไม่ได้แต่จำได้มีคุณศึกสิทธิ์อยู่แล้วแบบเขาพูด quote เนี้ยในนั้นนะผมว่าเป็น quote ที่เอ้ยถ้าพรรคส้มนะเอาประโยคนี้ไปเล่นต่อน่าจะได้เยอะนะครับน่าจะได้เยอะผมว่ามันเป็นประโยคที่คมมากถ้าเขาสามารถย่อให้มันสั้นกว่านี้ได้อะ feel เหมือนตอนมีเราไม่มีลุงตอนนั้นอ่ะโอ้โหผมบอกเลยว่ากระฉูดนะแต่ผมก็ไม่รู้จะย่อยังไงเหมือนกันนะ ว้าวกระบี่แตกเช่นกันโหคนกระบี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่ได้ไปแต่ก็เลือกแน่นอนครับกำลังใจรัฐบาลประชาชนนายกเท้งสวัสดีครับท่านนายกเอาวะมาดูหน่อยว่าไอ้ที่คอมเมนต์อวยพรรคส้มเนี่ยมัน IO หรือเปล่าวะมันคนจริงๆหรือเปล่า ไอ้นั้นส่วนนะเราตัดไปนะคนนี้ดีกว่าคนนี้ถ้าพี่พบมันไม่ต้องนี่คุณยายาดานะครับสิงห์ดำนะครับลงจัดบริการจัดทริปทั่วไทยโอเคคนนี้เฟซจริงไม่ใช่ IO นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราอ่าน random คนนี้คุณกิติพงศ์นะครับคนนี้ก็ เฟซจริงไม่ใช่ IO นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา random คนนี้คุณบางออนแซ่เหลียง คนนี้ก็ดูจะเป็น คนนี้ผมคิดว่าเป็นเฟซจริงนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงผมไม่มั่นใจแป๊บนึงนะขอดูรายละเอียดก่อน ผม มันคนนี้มันมีเส้นแบ่งอยู่2อย่าง1คือเฟซจริง2คือเป็นแบบว่าผู้สูงอายุที่เล่นไม่เป็นอ๋อถ้าลงวันนี้ผมว่าเฟซจริงผมคิดว่าเป็นเฟซจริงนะครับไปคิดไม่มั่นใจไงแบบเขาจะสมัครเฟซมาเพื่ออวยอย่างเดียวเลยหรือเปล่า มาดูคอมเมนต์โพสต์ต่อไปนะครับ story ไม่ดูนะนี่อะไรวะเนี่ย ฉันเป็นคนใต้ที่เลือกพรรคส้มอะไรวะเนี่ยขอบคุณหัวคะแนนธรรมชาติเลือกตั้งเลือกเพื่ออนาคตลูกหลานเลือกเพื่ออนาคตประเทศของเราเลือกพรรคประชาชน46โอ้โหนี่คนไลค์ตั้ง 20,000 เลยเหรอเมื่อกี้ 8,000 ถึง 20,000 โอ้มาดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับความคิดเห็นทั้งหมด อะไรนะหัวใจแล้วก็สติกเกอร์ส้มนะครับเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาไม่ใช่กำลังพัฒนา46ค่ะอ๋อ46มันเป็นเลขเบอร์ส้มไงฉันก็เป็นคนใต้ที่เลือกพรรคส้มและเลือกล่วงหน้าไปแล้วจ้าจากอเมริกาอ๋อใช่เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเลือกแล้วใช่ไหมขอดูใบหน่อยดิ อ๋อนี่แต่เขาถ่ายไม่ติดเลขกากบาทแต่ก็ไม่เห็นกากบาทที่อื่นนะเว้ยก็อาจจะแอบเลือกเบอร์อื่นแล้วก็แบบมาเนียนๆบอกว่าฉันเลือกพรรคส้มหรือเปล่าวะเราจะไปตามวันที่1ค่ะเลือกตั้งนอกเขตใช่วันที่1เนาะการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับสู้ๆส้มพี่จ๋าอยากให้ลบรูปจังว่ะผมไม่มั่นใจว่าแต่เขาปิดขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรไหมไม่รู้เลยว่ะผมไม่รู้เรื่องกฎหมายเลือกตั้งนะครับแล้วก็ถัดมาครับฉันจะรักใครชอบใครเชียร์ใครก็เรื่องของฉันฉันดีใจที่เห็นคนหนุ่มสาวพรรคประชาชนที่มีคุณภาพเปี่ยมพลังมีความรู้ความสามารถทันโลกทันเทคอาสาเข้ามารับใช้ชาติ Vote for the People's Constitution นะครับนี่หัวหน้าเท้งมาเช็คอินด้วยตัวเองเลยขนาดนั้นเลยเหรอวะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคุณบังออนเอ๊ะเหมือนนี่เราก็เห็นเนาะครับนายกเท้งหัวคะแนนธรรมชาติจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กอยู่เคียงข้างนายกเท้งตลอดไปสู้ๆนะคะ ขอพลังด้อมส้มหัวทั่วประเทศครั้งนี้เราต้องเอาจริง เราจะได้พาว่าที่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเข้าสภาอย่างสง่างามผ่าเผยเข้าคูหากาส้ม2ใบกาเห็นชอบด้วยนะคะ นี่คอมเมนต์นี้เห็นรถผ่านทุกวันเห็นป้ายนี้ครั้งแรกสะดุดตามากค่ะแอดนครศรีธรรมราชแยกโฮมโปรดูคอมเมนต์หน่อยป้ายอยู่นครศรีธรรมราชเหรอคะใช่ค่ะใช่ค่ะ เว้ยอันนี้แฮชแท็กกาส้มทั้ง2ใบไปตั้งแฮชแท็กรัฐบาลประชาชนกันครับพี่น้องทางนี้เป็นคนใต้ที่รักพรรคส้มเลือกพรรคส้มเช่นกันข่าวดีจากพะเยาค่ะอ๋อนี่ผมเห็นแล้ว เลือกค่ะนายกเท้งของพวกเรานี่เหมือนเดิมเลยผมดูหน่อยเลยไอคนที่คอมเมนต์อวยๆกันเนี่ย IO หรือเปล่านี่เลยนี่ฉันเป็นคนใต้นะครับอันนี้ เท่าที่ดูเนี่ย ผมคิดว่าเป็นคนจริงไม่ใช่ IO นะครับแล้วก็ถัดมาฉันอันนี้อะไรครับคนนี้หัวหน้าเทคมาเช็คอินด้วยตัวเองเลยอันนี้ก็เป็นเฟซจริงไม่ใช่ IO นะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับ2โพสต์ถ้าผมรู้สึกว่าคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างเป็นภาษาที่สำหรับผมนะมันก็ภาษาที่เราคุยกันอ่ะคือแบบว่าคนอายุใกล้ๆกับผมอ่ะคุยกันอ่ะประมาณ20 30 40อะไรประมาณนั้นอ่ะก็สื่อสารแล้วก็เข้าใจดีก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับสำหรับพรรคประชาชนครับขอให้ได้คะแนนเสียงมากที่สุดนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ